มาในคอนเซปต์ boarding pass passport ซองก็ดูเป็นธีมเดียวกับการ์ดแต่งงาน ด้านในเป็นการ์ดจั่วปัง การ turn back time ของเราน้ำฟอยล์สีน้ำเงินที่ชัด request เลยค่ะว่า อัปเดตการ์ดแต่งงานคนดังดาราอินฟลูเอนเซอร์มาดูกันค่ะว่าปีที่ผ่านมาแต่ละคู่ออกแบบการ์ดแต่งงานเป็นแบบไหนบ้างนิวต้องบอกว่ามีแบบหลากหลายมากๆ เดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามมานิตาเวดดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่คู่แรกก็คือคุณเป๊กวงซิลแล้วก็คุณมิ้นเจ้าสาว ซึ่งทั้งคู่นะคะมีงานแต่งงานสองวันด้วยกันค่ะ วันแรกก็จะเป็นจัดที่พัทยานะคะ ซึ่งคอนเซปต์ในงานคุณมิ้นต้องการให้มันดูแบบมินิมอลมากๆเลยนะคะ เราก็ดีไซน์ตรงตัวโลโก้ออกไปให้นะคะ แต่ก็จะมีความ detail นิดนึงนะคะ ตรงรายละเอียดที่เป็นตัวฟอนต์ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะแบบเป็น feel minimal มากๆเลยนะคะ ตัวกระดาษเนี่ยก็เลือกใช้เป็นกระดาษ canvas ค่ะก็ตัดมาอีกงานหนึ่งนะคะ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเป็นคอนเซปต์ที่เรียกได้ว่าแตกต่างกันมากนะคะ นิวก็ได้ไปร่วมงานงานนี้ด้วยเป็น feel แบบ after party feel แบบคอนเสิร์ตเลย ซึ่งการ์ดของคุณมิ้นท์คุณเป๊กออกแบบโดย What a Wed นะคะ ที่เขาออกแบบมาให้แล้วก็ทางมานิตาก็ผลิตให้ เป็นการเอารูปพรีเวดดิ้งมาทำแต่ว่าดีไซน์เนี่ยก็คือเก๋มากๆเลย feel แบบคล้ายๆตั๋วคอนเสิร์ตนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซองจากกระดาษพิเศษของเราจะเป็นสีเบอร์กันดีแบบนี้เลย die cut แบบนี้ค่ะ ต้องบอกว่างานของทั้งคู่เนี่ยเก๋มากๆเลยนะคะ และถัดมาก็คือการ์ดแต่งงานของคุณหนิมคนึงพิมพ์แล้วก็คุณเว้นนะคะ ต้องบอกว่าก็เป็นการสไตล์รูปถ่ายแล้วก็เน้นความมินิมอลโดยที่เอารูปพรีเวดดิ้งมาทำค่ะ แล้วก็ทางเราเนี่ยก็ออกแบบตัวโลโก้ให้นะคะ แล้วก็ใช้เทคนิคการปั๊มฟอยล์ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ส่วนกระดาษเนี่ยก็จะเป็นกระดาษ signature นะคะ ที่มีความหนาถึง เจ็ดร้อย กรัม รวมถึงด้านหน้าเองเนี่ยก็มี เอ อาร์ วิดีโอด้วยนะคะ ก็คือถ้าเราเอามือถือไปส่องที่การ์ดเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอขึ้นมาเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่พลาดไม่ได้เลยนะคะของมานิตาค่ะ ส่วนซองนะคะจะเป็นซอง signature ของทางร้านเรา แต่ว่าเพิ่มเทคนิคพิเศษก็คือปั๊มฟอยล์ลงไปด้วย ดูสวยตั้งแต่หน้าซองเลยค่ะ ถัดมาก็เป็น feel การ์ดที่ให้ความรู้สึกสดใสมากๆเลยของคุณเจี๊ยบชมพูนุชแล้วก็คุณปูไข่ค่ะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีแบบมาแล้ว โดยที่การออกแบบด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนชื่อแล้วก็ signature ของทั้งคู่นะคะ ทีนี้วันที่เรามาพูดคุยกันนะคะนิวก็คุยว่าเออเราจะสามารถเพิ่มเทคนิคพิเศษอะไร เพื่อทำให้การแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยดูพิเศษแล้วก็ดูสวยมากยิ่งขึ้น เราก็มีการเพิ่มเทคนิคปั๊มฟอยล์รวมถึงใช้กระดาษ signature เจ็ดร้อย กรัม ก็ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ซองนะคะ เราก็เลยออกแบบเป็นซองพิเศษให้เป็นซองฝาแนวตั้งแบบนี้เลย ซึ่งด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็มีเพิ่มเทคนิคปั๊มฟอยล์แล้วก็ยังเอาโลโก้น่ารักน่ารักตรงนี้นะคะ ที่เป็น signature ของทั้งคู่เนี่ยเอามาใส่ไว้ที่ซองด้วย เพราะฉะนั้นแล้วซองเนี่ยก็ดูเป็นธีมเดียวกับการ์ดแต่งงานเลยค่ะ ถัดมาก็ต้องบอกว่าเป็นการ์ดแต่งงานที่สวยแล้วก็อลังการที่สุดในปีนี้เลยที่เราได้ออกแบบไปค่ะ ก็คือการ์ดแต่งงานของคุณเบ้นปุญญาพรแล้วก็คุณแก๊ปนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยตัวการ์ดค่ะไม่ได้มาเป็นการ์ดธรรมดาก็มาเป็นกล่องแบบนี้เลย ซึ่งเราก็ดีไซน์โลโก้สไตล์ monogram ให้ด้วยนะคะ แล้วพอเปิดออกมาด้านในเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่เป็นจั่วปังแบบพับอย่างนี้นะคะ ดีไซน์การออกแบบเนี่ยก็เป็นโทนดอกไม้ เปิดมาค่ะ ด้านบนก็เป็นรูปภาพสีน้ำนะคะ ของโรงแรม Royal Cliff นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลแล้วก็เพิ่มพวกเทคนิคปั๊มฟอยล์เข้าไปค่ะทำให้การแต่งงานเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ เท่านั้นยังไม่พอเราก็จะมีอีกการ์ดหนึ่งด้วย ซึ่งเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักนะคะ ที่คุณเบนซ์บอกว่าชอบมากนี่ สามารถเลื่อนตัวการ์ตูนเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ใส่ภาพถ่ายแบบนี้รวมถึงก็มี เอ อาร์ วิดีโอเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะทำให้แขกเนี่ยรู้สึกเฮ้ยว้าวมากๆเลยเวลาที่ได้รับการ์ดไปค่ะ ถัดมาก็เป็นการ์ดแต่งงานอีกอันหนึ่งที่นิวชอบมากๆเลย ก็คือการ์ดแต่งงานของคุณหมอออนอนุมานะคะ แล้วก็คุณชินค่ะ ซึ่งวันที่มาคุยงานคุณชินก็อธิบายถึงคอนเซปต์งานว่าเป็นแบบ turn back time นะคะนิวก็แบบคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะออกแบบการ์ดยังไงดีนะคะ ให้ออกมาดูสวยด้วยแล้วก็ยังคงคอนเซปต์ของการ turn back time นะคะ ก็ออกมาเป็นการ์ดแต่งงานสไตล์จั่วปังแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งธีมโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะย้อนยุค แล้วก็มีเทคนิคพวกปั๊มฟอยล์ต่างๆ แต่ความเก๋อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่การ turn back time ของเรานะคะ ก็คือการดึงรูปถ่ายจากรูปปัจจุบันค่ะ กลายเป็นรูปวาด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดเลยที่รู้สึกว่าเออมันมีดีไซน์ที่แบบเข้ากับธีมงานของคุณออนแล้วก็คุณชินมากๆเลย ถัดมาก็เป็นการ์ดแต่งงานของคุณพีสาริตแล้วก็คุณพิมโรส ซึ่งทั้งคู่ก็ได้มาพูดคุยกับเรานะคะ เรื่องการออกแบบดีไซน์การ์ดแต่งงาน ซึ่งในส่วนของ detail ดอกไม้เนี่ย อันนี้ก็มีการออกแบบมาให้ทางมานิตานะคะ แล้วก็มีการช่วยปรับฟอนต์ปรับโลโก้ให้มันดูเข้ากันมากยิ่งขึ้น และเทคนิคพิเศษที่เพิ่มไปเป็นปั๊มฟอยล์สีน้ำเงินแบบนี้เลย ด้านหลังก็เป็นกรอบดอกไม้นะคะ แล้วก็ปั๊มฟอยล์ชื่อเป็นสี rose gold ค่ะ ดูเข้ากันมากๆเลย ส่วนนี้เป็นซองการ์ดแต่งงานการ์ดก็จะเป็นไซส์พิเศษค่ะ จะเป็นไซส์ เอ ห้า เลยใหญ่มาก ก็จะมีทั้ง liner ด้วยนะคะ ด้านในที่เวลาเปิดมาเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยซองเนี่ยมันดูเด่นขึ้นมา เท่านั้นยังไม่พอก็จะเป็นพวกเทคนิคปั๊มฟอยล์ต่างๆ นอกจากนั้นก็จะมีการงานเช้าด้วยนะคะ ที่แบบว่าทำเพิ่มไปให้ก็ยังคงธีมเดียวกันอยู่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกการ์ดสไตล์หนึ่งที่นิวรู้สึกว่ามันดูเข้ากัน แล้วก็ดูสวยคลาสสิกมากๆเลยค่ะ ถัดมาก็เป็นการ์ดแต่งงานของคุณไต้ฝุ่นกับคุณนิว ต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์ที่แบบเก๋อีกแล้วนะคะ เพราะว่าวันที่มาคุยกันเนี่ยคุณไต้ฝุ่นก็บอกว่างานแต่งงานของเขาเนี่ยก็คือจัดที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็เป็นคอนเซปต์ล้านนา เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ได้พูดคุยกันถึง detail ในเรื่องของการออกแบบค่ะ ก็ยังอยากให้มีความรู้สึกดูย้อนยุคไปนะคะ ดูวินเทจ แล้วก็ตัวโลโก้อยากได้เป็นฟอนต์ที่เป็นภาษาไทย รวมถึงมีน้องแมวเข้ามาด้วยเป็นองค์ประกอบออกมาแล้วก็ดูสวยแล้วก็ดูคลาสสิกมากๆนะคะ แล้วก็จะมีสายคาดกระดาษไขแบบนี้ พอเปิดออกมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลย การดีไซน์นะคะ ก็จะล้อมากับทางด้านหน้าให้มันดูเข้ากัน แต่ว่าก็เพิ่มรายละเอียดแล้วก็สีสันต่างๆ ส่วนข้อความเนี่ยก็เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลย แล้วก็เพิ่มพวกเทคนิคปั๊มฟอยล์ให้ข้างในเนี่ยก็ดูพิเศษมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการใส่ คิว อาร์ code พวก e-card แล้วที่สำคัญค่ะ ซองก็จะเป็นซอง custom ของเรานะคะ เป็นไซส์ เอ ห้า เลย ถัดมาก็คือการ์ดแต่งงานของคุณดาด้าแล้วก็คุณหมอโกลีที่เรียกได้ว่าหรูหราอลังการไม่แพ้กันเลย ก็เป็นคอนเซปต์การ์ดแต่งงานสไตล์จั่วปังเหมือนกัน เพิ่มพวกเทคนิคปั๊มฟอยล์ต่างๆ ส่วนด้านบนเพิ่มความเก๋ก็คือมันจะสามารถดึงเปลี่ยนภาพได้นะคะ โดยภาพแรกเนี่ยก็จะเป็นภาพสถานที่จัดงาน ส่วนพอดึงมาเนี่ยก็จะเป็นรูปถ่ายพรีเวดดิ้งก็คือเก๋ๆแบบนี้เลยเนาะ นอกจากนี้ค่ะก็จะเป็นพวกไทม์ไลน์หรือข้อมูลต่างๆ ที่เราจัดวางลงไป อันเนี้ยก็จะเพิ่มเทคนิคปั๊มฟอยล์ด้วย และที่สำคัญเนี่ยก็จะมีเป็น เอ อาร์ วิดีโอนะคะ ที่อยู่บนการ์ดแต่งงานค่ะ ก็จะทำให้การ์ดแต่งงานของเราเนี่ยดูพิเศษมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมถึงมี e-card เพื่อความสะดวกในการที่เราจะเชิญแขกออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ส่วนซองการ์ดแต่งงานก็จะเป็นไซส์พิเศษค่ะ ซอง custom ก็คือกระดาษซองไซส์ เอ ห้า เลยเนี่ย เปิดมาก็จะมีตัว liner ที่ก็จะออกแบบเป็นแบบธีมเดียวกับการ์ดแต่งงานให้ดูเข้ากันค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีตัว wax seal ด้วยนะคะ ที่ทำให้ซองการ์ดแต่งงานธรรมดาเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นการ์ดแต่งงานของพี่ชัดบอดี้สแลมแล้วก็คุณจินค่ะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเรียกได้ว่าคอนเซปต์งานในช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันเลยเนอะเพราะฉะนั้นการ์ดแต่งงานก็อาจจะดูค่อนข้างต่างกัน งานในช่วงเช้าเนี่ยคุณจิน request มาว่าอยากได้อะไรดูหวานหวานๆนะคะ ก็จะเป็นการ์ดที่ออกแบบเป็นดอกไม้สีโทนพาสเทลแบบนี้ แล้วก็รวมถึงชื่อฟอนต์นะคะที่ออกแบบให้ก็มีการเพิ่มเทคนิคปั๊มนูนแล้วก็ปั๊มฟอยล์เรียกได้ว่าดูสวยดูหรูแต่ก็ยังมีความหวานอยู่ แล้วก็มากับซองพิเศษที่เป็นซองแนวตั้งแบบนี้ เพิ่มการพิมพ์สีแล้วก็ปั๊มฟอยล์ลงไปด้วยนะคะ ส่วนการ์ดแต่งงานที่เป็นการ์ดงานเย็นที่ชัด request เลยค่ะว่าอยากได้ที่เป็นแผ่นเสียงวันนั้นที่เรามาคุยกันเราก็เอ๊ะระดมความคิดว่าแผ่นเสียงเนี่ยสามารถออกมาเป็นแนวไหนได้บ้าง เราก็เลยดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้โทนสีการไล่สีเนี่ยก็เน้นเป็น gradient นะคะแล้วก็เป็นสีที่แบบเหมือนสีรุ้งจากนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าเอ๊ะเราจะสามารถเพิ่มเทคนิคพิเศษอะไรได้บ้างแต่เราก็จะใช้ฟอยล์ signature ค่ะทำเป็นเส้นแบบนี้คล้ายๆกับแผ่นเสียงของจริงเลยค่ะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดแต่งงานที่แบบเอ้ยดูเก๋มากๆเลยนะคะ และถัดมาก็เป็นการ์ดแต่งงานของคุณบอลณัชนัยแล้วก็คุณลูกเกดนั่นเองเรียกได้ว่าการ์ดแต่งงานเนี่ยมาในคอนเซปต์ที่เป็น boarding pass แล้วก็ passport นะคะ ก็เก๋มากๆเลยค่ะ มาดูในส่วนของ boarding pass กันก่อนธีมสีเนี่ยจะเป็นโทนสีน้ำเงินแล้วก็สีครีมสีทองนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกำหนดการแล้วก็มีรูปแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ส่วนอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นเล่มพาสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ กระดาษนะคะก็จะเป็นตัวกระดาษ canvas ด้านในก็เพิ่มพวกเทคนิคปั๊มฟอยล์ต่างๆ เข้าไปด้วยนะคะ ส่วนหน้าถัดมานี่ก็จะเป็นรูปถ่ายนะคะ ที่ทั้งคู่เนี่ยเอารูปพรีเวดดิ้งมาทำแต่ว่าที่เก๋กว่านั้นเนี่ยก็คือหน้าเนี้ยจะเป็น เอ อาร์ วิดีโอด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเอามือถือมาส่องเนี่ยภาพตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นวิดีโอนะคะ ก็เรียกว่าเก๋อีกได้อีกแบบ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นภาพวาดของสถานที่จัดงาน เราก็สามารถสแกนไปที่ location ได้ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่มิวก็รู้สึกว่าพิเศษแล้วก็ดูดีมากๆเลยค่ะ ถัดมาจะมีงานแต่งในเดือนมกรานี้นะคะ ก็คือคุณแคนของเรานะคะ ที่เป็นผู้ประกาศข่าวสุดหล่อเลยกับคุณหมอใบชา ซึ่งการ์ดแต่งงานเนี่ยวันที่มาดูกันเนี่ยเราก็คุยกันแบบหลายแบบมากเลยว่าเราจะเลือกแบบไหน แล้วก็มาเป็นคอนเซปต์ที่แบบดูเก๋มากๆเลย เพราะว่าคุณใบชาเนี่ยอยากได้อะไรที่มันดูเป็นพลาสติกแบบนี้ แต่ว่าก็อยากได้อะไรที่เป็นการ์ดยาว เราก็เลยจับมารวมกันค่ะ แล้วก็ดีไซน์ก็คือเราทำให้มันหมุนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงแผ่นใสเนี่ยก็จะหมุนเป็น ชื่อสถานที่หมุนเป็นวันนะคะแล้วก็รวมถึงหมุนมาเป็น อาร์ เอส วี พี ได้ด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดที่แบบดูเก๋แล้วก็ดูมีลูกเล่นมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นกำหนดการแบบนี้ แล้วนอกจากนี้เราก็จะดีไซน์เป็นตัวซองที่แบบต้องเป็นขนาดพิเศษให้ด้วย แล้วก็ match สีให้เป็นสีในโทน earth tone นะคะ รวมถึงก็จะมีการ์ดงานเช้าด้วยที่เป็น match สีในโทน earth tone เหมือนกันค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเซตการ์ดแต่งงานที่ดูเก๋แล้วก็ดูมีสไตล์มากๆเลยค่ะ ถัดมาก็คือการ์ดแต่งงานของคุณออมแล้วก็คุณโตเรียกได้ว่ามาสไตล์สวยหรู luxury มากๆเลย เพราะว่าการ์ดแต่งงานเนี่ยค่ะ ที่เป็นการ์ดหลักก็จะเป็นการ์ดสไตล์จั่วปังแบบนี้ค่ะ ขนาด เอ ห้า เลย ส่วนด้านหน้าก็เป็นการออกแบบโลโก้ เพิ่มพวกเทคนิคปั๊มฟอยล์ที่ลายดอกไม้ก็ทำให้สวยแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ก็เพิ่มพวกเทคนิคปั๊มฟอยล์เข้าไปค่ะ ส่วนอีกการ์ดหนึ่งก็จะเป็นการ์ดที่เป็นพิธีสวมแหวนก็จะใช้โลโก้แบบเดียวกันเนี่ยเอามาใช้ที่หน้าการ์ดค่ะ แล้วก็มีการ die cut shape เพื่อเพิ่มความพิเศษให้มีมากขึ้นค่ะ ถ้าใครชอบการ์ดแต่งงานที่หรูๆแบบนี้นะคะ ก็ลองดูเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ์ดแต่งงานคนดังดาราหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสวยอลังการที่แบบไม่แพ้กันเลย ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับคู่บ่าวสาวที่กำลังเตรียมการ์ดแต่งงานอยู่ ส่วนถ้าใครอยากจะมาดูของจริงเนี่ยก็แวะมาได้ที่มานิตาเวดดิ้งทุกสาขาเลย ตอนนี้เราก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สาขาด้วยกันค่ะ แล้วสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาเกี่ยวกับงานแต่งงานแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามมานิตาเวดดิ้งได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ